ทำดิทำดิ
เอาเอาเอา
เล่นกล้องด้วยนะ
เออ
ไหนดูสิไหนดู ตึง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 เนี่ยลมพลัง ลมพลังหน่อย อยู่ไกลแม่เลยอยู่ไกลแม่เลยแม่ไป เอาส่งพลังส่งพลัง ไอ้เหี้ย
เหนื่อย
มาไปดิ
มาทางนี้บ้าง ทำใหม่ดิทำใหม่ดิ
มาไปดิ ไอ้ไหนไง
ทำใหม่ ทำ ได้แล้วได้แล้ว
แบงกี้แบงกี้
เอาแบงกี้ไหม
อายไหมอายไหม อาย อาย
สั่งเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยออกพลังมาก
เอาเข้าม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 า
อาย
ยกขึ้นบานะ
อาย
เหนื่อย
เหนื่อยไหมล่ะ
อุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
แบตหมดพอดี แต่ได้เยอะอยู่ ไอ้นี่
เบงกี้
จริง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 
เดี๋ยวพ่อมาทำให้พ่อมันดู
โอ้ย5 ทุ่มมันหลับแล้วมั้ง
พัดลม
เดี๋ยวมันก็ตื่นอีกพ่อมันมา
เดี๋ยวเขามาก็ตื่นอีก
การ์ดทำใหม่ดิ
เล่นไม่ได้
การ์ด
เดินเอาแบตมาเปลี่ยนให้นะ
ก็ในถุงอ่ะนู่นนะ
สู้ด้วย
อายอายดิอาย
กัด กัดนี่
การ์ด อายดิอายดิ
มาเถอะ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 มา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 
<laughs>
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
ทั้งความยาวไม่มากแต่จบวิดีโอ